ตอนนี้นะคะ ระหว่างที่ปลูกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณต้อมอธิบายการดูแลต่อนะคะ
อ่า ครับ ช่วงเดือนกันยาตุลานะครับเราก็เริ่มเก็บสะสมอาหารครับ โดยใช้ปุ๋ยปุ๋ยเคมีก็ได้นะครับ หรือว่า
ค่ะ
เออจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีให้เริ่มสะสมอาหารที่เลขกลางเยอะนะครับ
แต่
เลขกลางเยอะคือเร่งดอก
เลี้ยงดอก
ต้นไม้เนี่ยมันมันจะมีอยู่สามมันจะมีอยู่สามอย่างคือต้นแล้วก็ดอกแล้วก็ผลนะครับ
ต้นดอกผลค่ะ
อ่า ทีนี้ปุ๋ยก็เหมือนกันมันจะมีสามตัวตัวเลขครับ ผมยกตัวอย่างเช่นสิบห้าสิบห้าสิบห้าเนี่ย ตัวหน้าคือสิบห้าเร่งต้น ตัวกลางคือสิบห้าเร่งดอก ตัวสิบห้าตัวท้ายคือเร่งผล
ค่ะ ค่ะ
มันจะเร่งเท่ากันหมดเลย แต่ถ้าเราต้องการจะเอาลูกเอาผลเนี่ย
อื ม
เราก็ต้องเอาดอกมาก่อน ให้เอาตรงเลขกลางเยอะ
อ๋อ
เช่นแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
อืม
อ่าครับ
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเดี๋ยวทักไปถามอีกทีนึง
เอาอันนี้นะครับถ้าจะใส่ปุ๋ยนะครับ ให้เอาเลขข้างหน้าเยอะยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดใช้ของยาร่ามีล่านะครับ
อ๋อให้เอาเลขหน้าเยอะๆเพื่อที่จะเร่ง
ใช่ครับ ให้ต้นมัน
ให้ต้นโตก่อนส่วนผลเอาไว้ที่หลัง
ใช่ครับ ผลก็เอาไว้เดือนกันยาตุลาแล้วก็เริ่มเริ่มสะสมอาหารไปนะครับ
ได้ค่ะ
เพราะอันนี้เป็นมะม่วงต่างประเทศมันเอาช้านิดนึงนะครับงั้นพฤศจิกาครับใส่ได้ครับ
อืม อันนี้ประกันว่าภายในหนึ่งปีหรือสองปีที่จะมีผลคะ
พอเขาจะออกช่อ ปีเดียวครับ
ปีเดียวมีผลนะคะ
ฤดูกาลหน้าก็ติดแล้วครับ
ต้นนี้เป็นสายพันธุ์นอกทั้งหมดเลยไหมเอ่ย
เกือบทั้งหมด
เกือบทั้งหมดนะคะ ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนาะ
ครับใช่ครับ
อืม ถ้าใครสนใจนะคะ ในการที่จะอยากได้ต้นไม้นะคะ ต้นมะม่วงแฟนซีนะคะ ต้นหนึ่งมีหลายสายพันธุ์นะคะ มีตั้งแต่สามสายพันธุ์สี่สายพันธุ์ลูกค้าสามารถเลือกสายพันธุ์ได้นะคะ ในหนึ่งต้นอยากให้มีสายพันธุ์ไหนนะคะ ก็ คุณต้อมสามารถทำให้ได้หมดเลยนะคะ อันนี้ เอฟ ซี นะคะ จากสุพรรณบุรีนะคะ มีบริการปลูกให้เรียบร้อยแล้วก็ดูแลนะคะ หลังจากปลูกแล้วนะคะ รับประกันไม่ติดไม่โตมันตายน้ำท่วมฟ้าผ่าต้นมะม่วงตายห่านะคะมาจัดการให้หมดเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เสียเงินแล้วนะคะ บริการ รับรองว่าลูกค้าจะได้ต้นมะม่วงนะคะ ที่มีคุณภาพนะคะ ต้นไหน ที่ลูกค้าอยากได้สายพันธุ์อะไรนะคะ สามารถแจ้งได้นะคะ จะใช้เวลาในการ ต่อยอดนิดนึงนะคะ แต่ว่าจะได้สายพันธุ์ที่ลูกค้าต้องการนะคะ จะเอา สี่สิบแปด สายพันธุ์ แปด ต้นเดียวเป็น ยี่สิบสามสิบ ได้หมดเลยนะคะ
ครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ โอเค
นี่พี่อันนี้ก็อันไหนที่ไม่เข้าใจ